ขอบคุณทุกท่านค่ะที่มานั่งชมนะคะขออนุญาตฟังให้เพลงนี้จบแล้วก็ลุกเนาะให้สบายๆเพลงนี้มารุโตะจะร้องค่ะเพลงชื่อว่านักประดาน้ำหายใจลึกๆหายใจลึกๆแล้วกั้นไว้แล้วก็ค่อยๆผ่อนออกเราอ่ะเป็นคนที่ไม่ชอบหายใจลึกๆเราหายใจสั้นเราหายใจลึกนะเอาสามสี่หายใจลึกกั้นไว้สามวิผ่อนออก
มีเพลงมีนางกระซิบเบาๆไม่ได้นอน
เอาโยกตัวด้วยทุกคนเป็นลูกคลื่นค่ะทุกคนเป็นคลื่นในทะเลค่ะโยกตัวด้วยค่ะอ่ามาชมดนตรีนะคะไม่ได้ล้างพิษตับนะคะ
ใจให้เธอ อยากจะเสียงเธอทางใต้ท้องทะเลไกลอยู่ใกล้ๆ
เกาะ นั้นนะ
ปะการัง
สีสันน่ารักมากเป็นลูกคลื่นที่สวยมากถ่ายด้วยค่ะถ่ายด้วยให้คนทางบ้านเห็นด้วย
รักทะเลเวลาที่มีเธอด้วยสวยเสียเกินกว่า บรรยายได้แล้วเธอก็
ได้ น้องเติ้ลอยากจะร้องเพลงนี้พวกเราตบมือให้น้องเติ้ลด้วยทีมเทคนิคค่ะ
คำว่าต้องการ
ปะปะดาดา ปะปะปะดาดาดาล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 า ฉันจะพาเธอไป ช่วยด้วยดำดิ่งลึกลึกลงไป ลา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  ฉันจะพาเธอไป ช่วยด้วยดำดิ่งลึกลึกลงไปดู
นาฬิกาของเธอ
ลุ้นกันน้ำหรือเปล่าก่อนจะเก็บกระเป๋าฉันเขียนอีเมลบอกเจ้านาย บอกว่าขอลา แต่จะนานเท่าไหร่คงต้องเว้นเอาไว้เพราะทริปนี้ไปยาวนาน หากใครบีบีตามก็อยากให้ชิวชิวไปก็อาจไม่มีอะไรที่สำคัญมากฝากปลาดาวตัวนั้นและมือของฉันเวลาที่เราชวนกันแหวกว่ายรักทะเลเวลามีเธอด้วยสวยสักเกินกว่าบรรยายได้แล้วเธอคนดีจะรู้ยังมีสิ่งที่มากกว่าคำว่าต้องการปาปาดาดา ปาปาปาดาดาดาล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 าฉันจะพาเธอไป ช่วยด้วยดำดิ่งลึกลึกลงไปลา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 ฉันจะพาเธอไป ช่วยด้วยดำดิ่งลึกลึกลงไปดูฉันมานันทะเลปูแมงมุมก็ที่กันและปังหาหมึกกระดองลอยมาชมเอ็นทะเลก็ลอยไปลอยไป โอ้จะมาโลมาที่มาเราเซน้ำพุและดำไว้เช้าสายหรือบ่ายก็สวยงามเสมอที่นี่ โอ้ จ้าจ้าจ้า โอ้ จ้าจ้าจ้า โอ้ จ้าดาดาจ้าจ้าจ้าดาดา ดีดา
วันนี้ต้องขอบคุณนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีทุกคนนะคะไม่ว่าจะเป็นร้านไก่ย่างห้าดาวเจ้าค่ะตบมือด้วยนะคะ ไก่ย่างห้าดาวเจ้าค่ะร้านผัดไทยอร่อยที่สุดในสามโลกเจ้าค่ะขอบพระคุณด้วยนะคะร้านไอติมนะคะแอนเน็ตไอติมตุ๊กตุ๊กตบมือด้วยค่ะ ร้านข้างหลังร้านซาลาเปานะคะอร่อยมากซาลาเปาเจ็ดดากอนตบมือด้วยค่ะ ด้านขวามือแป้งร้านชื่อว่า Brick Bistro Restaurant ตบมือด้วยนะคะแอนบาร์น่ารักมาก และก็ตบมือให้นางๆสัญญาณชัดเจนของ เอ ไอ เอส นะคะปรบมือด้วยค่ะ ขอบคุณ เอเชียทิกที่ทำให้เราเจอกันดนตรียังเล่นอยู่ ลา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  ฉันจะอย่าลืมยังเป็นคลื่นอยู่ ดำดิ่งลึกๆลงไปดาไม่ได้ช่วยถ่ายให้หน่อยอ่ะน่ารักมากเลยเป็นคลื่นที่สวยมากเลย ชีวิตดูมีดำดิ่งลึกๆคุณสามารถไปดูภาพเพลงได้ในแฟนเพจวงตรี pang plumrang นะคะเอ๊ะลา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  พบกันใหม่วันอาทิตย์หน้านะคะกับพวกเรา pang plumrang ค่ะวันนี้อะไรเยอะไปมากไปแม่ต้องกล่าวขอโทษด้วยแล้วขอให้มีความสุขมากๆปรบมือให้อาซีน pang plumrang ทุกคนด้วยค่ะน้องเพชรค่ะน้องเมย์ค่ะ น้องมารุโตะค่ะแล้วก็น้องแมนนะคะขอบพระคุณค่ะ แล้วพบกันใหม่อาทิตย์หน้าเจ้าค่ะขอบพระคุณค่ะ โอ้ร้องเพลงดีมาอยู่วง pang plumrang ขอบพระคุณค่ะเปิดเพลงด้วยครับ